นะครับราษฎรอยู่ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เช่นกันครับ จากนั้นเราได้ขยายผลนะครับในการตรวจยึดทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับ โฉนดที่ดินอายัดบัญชีนะครับแล้วตอนนี้กำลังสืบสวนขยายผลนะครับหาผู้ร่วมกระทำผิดหรือตัวการในการส่งต่อไปครับ การสืบสวนอยู่นะครับขออนุญาต ปิดไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราทราบแล้วนะครับเส้นทางไปไหนมาไหนครับ มีคำถามไหมครับ
ยาบ้า จำนวนประมาณ 1,600,000 เม็ดนะครับมูลค่าประมาณ 16 ล้านบาทนะครับยาเสพติดประเภทหนึ่งยาไอซ์นะครับประมาณ 30 กิโลกรัมมูลค่า 3 ล้านบาทนะครับ อาวุธปืนกระสุนพร้อมกระสุนจำนวน 2 กระบอก กระเป๋าสะพายสีน้ำตาลจำนวน 1 ใบนะครับโทรศัพท์มือถือจำนวน 3 เครื่อง รถยนต์จำนวน 4 คันนะครับแล้วมีการตรวจยึดที่ดิน 2 แปลงมูลค่า 1 ล้านบาทนะครับ บัญชีธนาคารอีก 2 เล่ม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ระหว่างการขยายผลนะครับ คดียังไม่ถึงสิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการเก็บหลักฐานและ การ สอบสวนสืบสวนยังไม่จบนะครับทำให้เราต้องใช้มาตรการ การเก็บหลักฐานตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ สั่งการไว้นะครับ ทุกอย่างจะไปตามมาตรการ SOP นะครับ ปืนที่ท่านผู้บัญชาการภาค 6ถืออยู่เป็นปืนอัดลมนะครับปืนอัดลมไม่ใช่อาก้านะครับ
รูปทรงเหมือนเลย เราเปิดดูนี่กันหน่อยนะพี่ แล้วเอามีด
ซึ่งเป็น
มากรีดดูสักหน่อย
ล็อตจำนวน
มาเป็นยาบ้าของจริง
ครับให้ผู้บัญชาการเปิด ได้สวมถุงมือเรียบร้อยนะครับ
กินเปิดนะกินวานิลามาได้ไหมนะ
ซึ่งก็เป็นตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพล เอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้สั่งการเป็นนโยบายของตล.นะครับโดยท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์ แจ้งยอดสุขนะครับพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ รองผบ.ตร.แล้วก็พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบ.ตร.ท่านพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบ.ตร.นะครับและที่กำลังดำเนินการพิสูจน์ของกลางอยู่ตอนนี้ก็คือท่านพลตำรวจโทอัครเดช พิมลศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6นะครับ ได้
ตราอะไรไม่รู้
แล้วก็มีท่านรองผู้บัญชาการ
WY
ท่านพลตำรวจตรีสุทธิชัยโลกันภัยนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจ
เดี๋ยวจำหน่ายเม็ดเท่าไหร่พี่
ภูธรภาค 6ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับพลตำรวจตรีนิพนธ์ พานิชเจริญนะครับ และผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหล่มสัก
10 บาทนะครับ
ท่านพลพันตำรวจเอกสุรวิทย์ ชัยสิทธิ์นะครับ แล้วก็ทีมงานสืบสวนของภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ลองดูพี่
และเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมก็คือเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปปส.ภาค
ให้ทดลอง ให้ทดลองกันดู
6 นะครับ มาร่วมในการตรวจยึด
เนี่ยมหาภัยเลยพี่
หลักฐานต่างๆ เพื่อจะขยายผลต่อไปนะครับ
ครับครับ
โอ้ฝนมาแล้วครับพี่น้องครับ
โอเคนะครับฝนมาแล้วครับ
ครับผมครับ